สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรากลับมากับกล้องของ B ทู S นะครับอ่ามันเป็นกล้องของเด็กนะครับ ทีนี้พอเด็กเขาเล่นเนี่ยเขาก็สามารถจับกล้องแล้วก็กล้องตัวนี้มีซิลิโคนกันกระแทกด้วย เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ น้องๆหนูๆที่ใครสนใจที่อยากจะลองวิดีโอถ่ายภาพนิ่งนะครับ แต่อย่างว่านะครับคือคุณภาพตามราคาเนาะคือของถูกไม่มีหรอก ตัวนี้จะเป็นกล้องดิจิตอลนะครับ มันจะมีสามขาให้เรา แล้วก็มีสายคล้อง มีซิลิโคนคุมกับตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเนี่ยลักษณะคล้ายกับ GoPro กล้องทั้งหมดเนี่ยมีสามสีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา unbox กันก่อนนะครับ ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้คือมีสีน้ำตาลกับสีฟ้า ส่วนสีชมพูเนี่ยไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็ให้ลูกชายกับลูกสาวคนละตัวเนาะ ให้เขาลองหัดเล่นได้มีกล้องเป็นของตัวเองนะครับ ให้เขาถ่ายไปเรื่อยๆเปื่อยก่อน เขาจะได้ไม่เบื่อการถ่ายรูปนะครับ คือไม่บังคับเขามาก เขาอยากเล่นก็เล่นปล่อยเขาไปนะครับ ตัวกล้องเห็นไหมมีสามสีน้ำตาล ฟ้า ชมพู แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นสองนิ้วนะครับ แล้วก็มีกล้องสำหรับเซลฟี่นะครับ เซลฟี่ตัวเองได้ แล้วก็มีกล้องด้านหน้าทำงานได้ทั้งหมด สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือ standby ใน สี่ ชั่วโมงจะถ่ายจริงๆ ผมไม่แน่ใจว่าถึงไหมนะ แล้วก็จะเป็นที่ชาร์จ Type C นะครับ ด้านหลังกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือมีชื่อสินค้า มีรายละเอียดต่างๆ แล้วก็มีสเปคคร่าวๆ ตัวกล้องเนี่ยทำมาสวยงามนะครับ ผมลองเล่นดูก่อนละ แล้วก็ลอง test test ดูเป็นครั้งเป็นคราวนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดเข้ามา เราจะเจอตัวกล้องอยู่ในห่อแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีกล้องด้านหน้านะครับ มีกล้องด้านหลังสำหรับเซลฟี่ตัวเองได้ด้วยนะครับ ตัวกล้องน่ารักนะ มีความคล้ายกับ GoPro ที่เห็นนี่เป็นซิลิโคนหมดเลยนะครับ ซิลิโคนทั้งหมดเลย เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ นี่ปุ่มชัตเตอร์นะ แล้วก็อันนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเปิดปิด แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสลับโหมดนะครับ หรือสลับกล้องไม่แน่ใจนะ แล้วก็จะมีปรับแสง ปรับเสียงขึ้นลงนะครับ แล้วก็ back กลับ แล้วก็โอเค ตัวกล้องตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่ชาร์จอยู่ด้านข้าง เห็นไหมฮะ ที่ชาร์จเป็น Type C แล้วก็มี memory สำหรับใส่ก็คือเป็น micro เอส ดี card เขาไม่ได้แถมมาด้วยนะครับ ใครจะใช้ก็ซื้อเมมออกมาด้วยนะ ตัวนี้เป็นสายคล้องนะครับ เราก็จะเอาสายเนี่ยใส่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่คล้องสาย แล้วก็ด้านล่างสำหรับใส่ขาตั้งกล้องนะครับ เขาก็จะมีขาตั้งกล้องมาให้เราด้วย นี่นะฮะ เป็นสามขาเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับสำหรับน้องๆ เอาไว้ถือไปไหนมาไหนได้นะครับ ถือถ่ายวิดีโอได้ ให้น้องหัดอยู่ในโหมด Creator นะครับ อ่ะ ส่วนด้านใน ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือ คู่มือจะมีภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาไทย ภาษาจีนนะครับ สามภาษา อังกฤษไทยจีนนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะฮะ ทีนี้มาดู interface เห็นไหมครับ interface เขาน่ารักมากเลย เด็กๆก็น่าจะชอบ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้เด็กๆได้แปะกับตัวกล้องนะครับ อันนี้ลูกชายเห็นไม่ได้นะฮะ จับแปะเรียบ ก็เลยยังไม่ได้เห็น ยังไม่ได้ให้เขาดูนะครับ ตัวกล้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อน ตัวกล้องเราจะเปิดด้านมุมขวาบน อันนี้ผมชาร์จแบตไปแล้วนะครับ ก็เลยแบบพอที่จะเปิดได้ เห็นไหม interface น่ารักเชียวนะครับ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้าน อันนี้เป็นเวลาด้านล่างนะครับ เป็นเวลา เป็นนาที เป็นวันที่ แล้วก็ขวาบนนี่คือน่าจะอัดได้กี่นาที กี่ชั่วโมงอะไรประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวมาดูปุ่มปุ่มที่สองนะครับ ปุ่มที่สองคือตัวนี้ที่อยู่ด้านใต้ปุ่มเปิดปิด อ๋อ นี่ไง เป็นปุ่มเซลฟี่นะครับ ก็คือสลับกล้องนั่นเอง เราสามารถสลับกล้องด้วยปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ นี่ก็จะเป็นไฟสถานะเตือนนะฮะ ว่าเออเรากดถ่ายเปิดกล้องอยู่นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนการเข้าเมนู เดี๋ยวนะผมลืม อ๋อ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ด้านซ้ายนี้นะครับ ปุ่มเข้าเมนู อ่า มันคือปุ่มที่เป็นรูปเหมือนเป็น อ่า จอนะครับ ความสว่างหน้าจอ ก็จะมีฟังก์ชันหลักๆนะครับ จะมีกล้องถ่ายรูป มีวิดีโอ ดูภาพ การตั้งค่า มีเกมให้เล่นด้วยนะครับ น้องๆ หนูๆ ที่ระหว่างถ่ายรูปแล้วเบื่อ เราก็สามารถดูได้ว่ามีเกมอะไรเล่นบ้าง ฆ่าเวลานะครับ แล้วก็มีเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่โหมดถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นโหมดทั่วไปเนาะ ขวามือบนก็จะมีบอกว่าเราถ่ายไปกี่รูปแล้วนะครับ อ่า แต่เนี้ยการ์ดไม่มีนะครับ การ์ดไม่มี แต่ก็จะมีรูปติดกล้องนะครับ คือถ่ายได้ ถ่ายได้อะมีมีเหมือนมีความจำในเครื่องแต่ผมไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะ แต่สามารถถ่ายได้ผมก็เอ้า เออ ลองถ่ายมันติดด้วยแฮะ เดี๋ยวลบก่อน โอเค ลบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูที่สอง เป็นวิดีโอ วิดีโอเขาก็จะตอนนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ โอ้ เป็น High Def เลยเนี่ย ใช้ได้นะผมว่า แต่ผมยังไม่ได้ลองถ่ายนะครับ ไม่ได้ ไม่สามารถบอกได้ว่าตัววิดีโอหรือกล้องถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็กลับมาดูเมนูที่สาม เมนูถ่ายรูป เมนูดูรูปนะครับ อันนี้ไม่มีรูปเนาะ ขอข้ามไปก่อน ก็มาที่การตั้งค่านะครับ ตัวนี้เป็น มันจะเขียนว่าเจอภาพ แต่จริงๆมันคือคุณภาพมากกว่ามั้ง นี่นะครับ เจอภาพเห็นไหมฮะ เป็นเจอภาพ ไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับ แตะได้ไม่มีปัญหา เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วก็ วี จี เอ นะครับ เราก็เลือก หนึ่งพันแปดสิบ ไว้เนาะ แล้วก็คุณภาพไฟล์นะครับ แปดล้าน สิบสองล้าน ยี่สิบหกล้าน สี่สิบแปดล้าน โอ้โห โคตรชัดอะทุกคน เอา ยี่สิบหก พอละนะครับ ถ่ายภาพต่อเนื่อง อ่า สามช็อต ห้าช็อต สิบช็อต ป๊าด สิบช็อตนี่เร็วเป็น high speed shutter เลยนะเนี่ย ไม่รู้ภาพเป็นไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าตัวกล้องอะครับ เป็นยังไงบ้าง สามจังหวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะทุกคน เดี๋ยว ผมขอเปลี่ยนภาษาก่อน ภาษาไทยงงง เอาโอเค อ่ะ โอเค อ๋อ burst shot ก็คือถ่าย เมื่อถ่ายเร็วหรือเปล่า burst shot ไม่แน่ใจนะครับ Cycle Record อันนี้น่าจะเป็น Cycle Record น่าจะเป็นรอบถ่ายสำหรับกี่นาทีอย่างเงี้ยครับ สามนาทีหนึ่งรูปอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะทุกคน อันนี้เสียงนะครับ แล้วก็ติดแท็กวันที่ได้ด้วยนะครับ เอาออกได้ด้วย อ่า นี่เสียงปี๊บจากในการกดปี๊บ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 เราก็เอาออกได้ด้วยนะครับ Time setting Auto Power Off ไม่ใช้ สาม นาที มันก็ปิดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็อันนี้เป็นภาษา language setting นะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษ จีนนะครับ จีนมีผมไม่แน่ใจการเป็นจีนอะไร แล้วก็ภาษาญี่ปุ่น เกาหลี อันนี้ภาษาอะไรไม่รู้ ฝรั่งเศส ภาษาดัตช์โอ้เซลิน่า อ่านผิดขอโทษด้วยนะฮะ อิตาเลียนนะครับ ก็มีหลายภาษา เราก็เลือกใช้ภาษาที่เราถนัดเนาะ แล้วก็มี Screen Saver นะครับ ก็คือพักหน้าจอ กี่นาทีพักหน้าจออย่างเงี้ย เราก็สามารถตั้งได้ แล้วก็ Format Card แล้วก็ Reset System ก็คือเวลาเราตั้งค่าอะไรทิ้งไว้อย่างเงี้ย เราต้องการแก้ค่าทั้งหมดของกล้องนะฮะ ก็กด Reset System แล้วก็เวอร์ชันนี่ก็จะมีบอกเวอร์ชันนะครับ ว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันตัวไหนแล้ว ก็คร่าวๆจะมีประมาณนี้นะครับอ้อมีเกม เกม เกมงูทุกคน นึกถึงสมัย สามสามหนึ่งศูนย์ เนาะ โนเกีย เด็กสมัยนี้จะเล่นเป็นเปล่าไม่รู้ อืม นะครับ อ่ะ ออกก่อน ออกไง อ่ะ โอเค แล้วก็เป็นซาว ตัวนี้เหมือนเสียงเหรอครับ ผมไม่แน่ใจ อันนี้ไม่ชัวร์นะฮะ หรือจะเป็นอัดเสียงอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็มา test ไฟล์เสียง แต่เราไม่มีไฟล์เสียงเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับ เผื่อใครสนใจ ก็ไปหาซื้อได้ที่ B ทู S นะครับ ตอนนี้กำลังจัดโปรอยู่เลย นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จของเขา สายชาร์จจะมีตรงนี้ นี่นะครับ จะมีสองตัว สีฟ้ากับสีน้ำตาลนะครับ อันนี้มันเหมือนสีชมพูเนาะ มันไม่ใช่สีฟ้าซะทีเดียว มันเป็นเหมือนสีม่วงๆนะครับทุกคน อืม ก็จะน่ารักน่ารักหน่อย เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ น้องๆหนูๆท่านไหนสนใจก็ขอผู้ปกครองมาซื้อได้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้มีโปรอยู่เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูที่ B ทู S ได้นะครับ